อ่ะ
ลูกแม่ไปเที่ยว
เป่าใหญ่เลยลูกเอ้ยเป่าสู้ป้ามันใหญ่เลย
แม่มันถูกหวยเปลี่ยนเสื้อวันละกี่ชุดวะ
บิดอ่ะ
เที่ยวอยาก
กี่วัน
เฮ้ยน้ำลายออกเยอะแล้ว
สู้ใหญ่เลยเป่าไว้ก่อน
อ่ะ
เอาตา
ใครแกล้งวะมีแต่คนหยอกลูกมันเว้ย
เป่าสู้ป้ามันไม่เคยทำนะคะเนี่ยพอป้ามาเอาใหญ่เลยสนุก สู้ทำโชว์ออฟมัน
น้ำลายเพื่อหมดแล้ว อ่ะ
เมื่อเช้าก็รอบหนึ่งเป่าจนหมดแรง
เป่านี่เป่าจนตด
ป้าไปเอาอะไรมั่งที่บ้านเดี๋ยว
ป้าไม่เอาอะไร
โอ้ยชุดนี้สวยเสื้อสวย
นี่กระเป๋าเธอก็มีเอามาเอาไหม แต่ไม่ได้เอามา
เอา
กระเป๋ากล้องกระเป๋าอะไรเอา
เสื้อสวย
อ๋อเอาเดี๋ยวให้พี่ น้องเพน
เนี่ยใส่สีเหลืองนี่สวยมากเลย
โอ้ย